Test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามผมในช่องทางของ Facegook และ YouTube Etayo Studio นะ วันนี้ก็ มาแบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับผมก่อนที่จะ มาเริ่มไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี้ก็ ต้องจัดสถานที่สักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าสตูดิโอของผมมันก็ยังไม่พร้อมสำหรับ มาถ่าย รีวิววิธีการแกะถอดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าสถานที่มันค่อนข้างจะคับแคบนะครับผมในห้องนี้มันก็จะมีแต่ ของเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็ เสียเวลาจัดกันนิดนึงกว่าจะ <laughs> ได้แบบนี้ก็ใช้เวลาไป สักพักเลยทีเดียวนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ไลฟ์ไปทาง ช่องทางของอ่า YouTube อ่า Facegook นะเพราะว่ายังไม่ได้ไลฟ์ออกไปทางช่องทางของ YouTube นะครับ YouTube นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทาง YouTube เนี่ยเดี๋ยวจะ ทำเป็นคลิปวิดีโอนะวิธีการถอดล้างนะตะเกียงนะครับผมพอดีน้องเขาเอาตะเกียงมาให้สามดวงนะครับ ก็ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะใกล้ๆนี่เองนะครับผมน้องยีนกับน้องอ้อนะครับผมก็ อาการแต่ละตัวเนี่ยคืออย่างที่แจ้งไปในหลายคลิปนะครับก็คือ อ่าไม่ค่อยได้จุดพอไม่ค่อยได้จุดเนี่ยวางทิ้งเอาไว้นะครับผมมันก็จะมีเขาเรียกอะไรสิ่งสกปรกเกิดขึ้นนะเพราะว่าตะเกียงพวกนี้มันเป็นพวก โลหะนะครับผมแล้วก็ อาจจะมีพวกสนิมเขียวพวก ฝุ่นอะไรเงี้ยไปติดตามท่อเจนหรือว่าใน ถังน้ำมันนะครับผมอาจจะเป็นขี้ตะกังอะไรอย่างนี้มีนะครับมันก็จะ ไปอุดตันตามช่องทางต่างๆนะครับผม มันก็ทำให้ตะเกียงเนี่ยมันมันทำงานได้ไม่เต็มที่ ครับผมก็ต้องเอามาล้างกันตะเกียงพวกนี้มันควรจะต้องตรวจสอบแล้วก็ล้างบ่อยๆนะครับถ้าไม่งั้นก็ค่อนข้างจะเสื่อมสภาพลงไวมากเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าซ้ายมือของเพื่อนๆหรือขวามือของเพื่อนๆนะเอาเป็นว่าด้านขวามือของผมแล้วกันนะนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็น ตะเกียง Coleman นะครับสองแปดสอง ตัวนี้เป็นสีดำนะ limited เลยมาอย่างนี้เลยนะครับผม สวยงามมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตะเกียงรุ่นใหม่ละ หลักล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นเป็นพลาสติกนะครับผมก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไม่ต้องไปถอดมันนะครับถ้ามันเป็น หลักล่างเป็นโลหะเนี่ยมันก็อาจจะต้องถอดมาทำความสะอาดเพราะว่า โลหะทองเหลืองนะครับผมที่แช่ในน้ำมันนานๆเนี่ยอย่างตะเกียง ก่อนๆนี้ที่ผมเคยถอดออกมาเนาะพอดีไม่ได้ทำรีวิวให้เพื่อนๆดูก็คือมันจะมีขี้สนิมเขียวนะครับผมเกิดขึ้นที่ ทองเหลือง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไร หาข้อมูลมาก็คือ ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันลงไปในถังนะครับผมมันก็จะทำให้ถังน้ำมันเนี่ยมันเป็นสนิมนะมันอาจจะทะลุได้แล้วมันจะ เป็นเรื่องใหญ่นะครับผมอาจจะต้องมาลอกสีออกแล้วทำสีใหม่นะแต่ว่าตะเกียงเนี่ยเวลาเขาเล่นกันเขาจะเล่นแบบเดิมๆนะครับราคามันก็จะสูงแต่ถ้ามาทำสีใหม่หรืออะไรเงี้ยราคามันก็ จะไม่ได้แล้วนะครับผมราคาก็จะตกไปนะครับแต่คราวนี้ว่าเราก็ต้องดูแลให้ดีๆนะก็คือการใส่น้ำมันลงไปนะครับ มันจะได้แบบว่า คอยหล่อไม่ให้เกิดสนิมแต่ว่าพวกที่มันเป็นสนิมเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะถอดมา ล้างทำความสะอาดได้เนาะ อันแรกเนี่ยตอนนี้ผม เห็น ที่ผิดปกตินะครับผมก็คือพวกซีลยางนะครับผมเพราะน้องเขาบอกว่ามัน มันมันปั๊มลมแล้วมันไม่อยู่นะครับผมพวกซีลยางอะไรเงี้ยมันเริ่มเสื่อมสภาพแข็งแล้วนะครับผมซีลยางเนี่ยมันอยู่ตรงช่วงฝาถังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นแบบว่า อ่า เขาเรียกอะไรไม่ไม่สนิทและเพราะว่ามันแข็งมันลมมันก็จะ อ่า ปั๊มลงไปเนี่ยลมมันก็จะหนีออกทางทางช่องทางตรงนี้ได้นะครับผมแล้วแล้วก็ตรงช่วงเช็ควาล์ว เช็ควาล์วที่อยู่ภายในนะครับ อยู่ตรงช่วงช่วงนี้ อ่านะครับผมมันเป็นสนิมเขียว เช็ควาล์วด้านในเนี่ยมันจะเป็นอ่า ตัวทองเหลืองนะครับผมพอเวลามันโดนน้ำมันเนี่ยมันก็จะเป็นสนิมเขียวข้างในมันทำให้ ไปเบียดกับตัวลูกปืนเล็กๆที่อยู่ภายใน มันก็ทำให้มันไม่สามารถจะปิดได้สนิทนะครับ มันก็จะทำให้อากาศมันรั่วออกมานะครับผมก็คือวิธีการเทสเราก็ ถอดตัวสูบออกมานะครับ ปั๊มลมเข้าไปก่อนนะแล้วค่อยถอดออกมาแล้วก็น้ำมันเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ลองส่องไฟดูว่า มีฟองอากาศขึ้นไหมถ้ามีฟองอากาศขึ้นเนี่ยเราก็ถอดออกมาถ้าซ่อมได้ก็คือเราเอาไปเอาน้ำยาล้างทำความสะอาดสนิมกัด นะครับมันก็จะทำให้ลูกปืนเนี่ยมัน ขยับมาปิดสนิทเหมือนเดิมหรือบางรายที่แบบว่าอาจจะหนักจริงๆก็คือลูกปืนมันสึก นะครับเพราะว่าใช้งานไปนานๆเนี่ยลูกปืนพวกนี้มันอาจจะสึกได้หรือบ่าวาล์วที่มันอยู่ข้างในมันสึกได้นะครับผม มันก็ทำให้ปั๊มแล้วเก็บลมไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมอาการของตัวแรกนี้นะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับผมอาการของตัวที่สองเนี่ย อ่าตัวนี้เป็นต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็น สองร้อย เอ นะครับผม ถามว่าทำไมถึงเป็นสีนี้นะครับ ก็คือ <laughs> สีมันถลอก เนาะแล้วก็เลยเอาไปชุบ มาใหม่นะครับผมทั้งกระเช้าด้วยทั้งตัวถังด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น สีโป้นี่ก็น่าจะทำมาเหมือนกัน นะครับผม น่าจะทำทั้งตัวนะครับผมแต่ก็ดูสวยดีนะครับผมสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบ ตะเกียงนะเอาไปใช้งานนะก็ไม่ได้เน้นแบบว่าสะสมทำกำไรนะครับผมแต่ก็ไม่แน่เพราะบางคนก็ชอบแบบนี้ นะครับผม ถ้ามันเป็นกรณีอย่างเงี้ยคือปัญหาของการที่แบบว่าสีจะกระท้ออะไรไม่ค่อยมีนะครับก็เคลือบโครเมียมไปเลย เนาะแต่มันจะกระทอกก็คือที่ตัวหมวกอย่างเดียวนะครับผมหมวกพวกนี้ก็จะเป็นสีอนาเมล นะครับก็คือจะทนความร้อน ตัวนี้ก็ เร่งหลีไม่ค่อยดีนะครับผมก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามันสกปรกตัวนี้อาจจะต้องถอดทั้งตัวออกมาล้างนะครับก็น่าจะหายเป็นปกติ นะครับ เอาละมาถึงตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ยอ่า มันเป็นโมเดลรุ่นสองแปดห้านะครับผมตัวนี้จะเป็นสองไส้ถ้าเป็นสองแปดสองมันก็จะเป็นไส้เดียว นะครับเป็นถังเทาตัวนี้เป็นดูโอ ใช้น้ำมันได้ทั้งเบนซินขาวแล้วก็โซฮอน อ่าเขาเรียกอะไรเบนซินเก้าห้านะอ่า นะครับ ก็ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยถังสีเทา อ่าถ้าเป็นถังสีเขียวก็จะเป็นน้ำมันใช้น้ำมันโคแมนหรือน้ำมันเบนซินขาวถ้าเป็นถังสีเทาก็จะใช้เบนซินเก้าห้าได้นะครับผมคือใช้น้ำมันตัวอื่นได้ถามว่าดีไหมแต่โดยปกติผมจะแนะนำเป็นเบนซินขาวมากกว่า เพราะว่ามันข้างในเนี่ยเบนซินขาวมันจะโดนสุกสกัด พวกสิ่งสกปรกพวกสารที่มันจะทำให้ท่อทางน้ำมันอุดตันออกไปแล้วนะครับผมก็ เป็นเบนซินขาวก็จะดีกว่าลิตรหนึ่งก็ประมาณสี่สิบบาท ถึงห้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับอาการตัวนี้ก็ ตัวยางที่ฝามันเสื่อมนะครับผมแล้วก็เข็ม generator มันหัก นะครับผมมันจะมีท่อทาง ตัวที่ตรงกลางนะครับผมไม่รู้เพื่อนๆเห็นป่ะนะตัวนี้ นะครับ เข็ม gen มันหัก เมื่อผมลองถอดถอดดูบ้างแล้วแล้วคราวนี้พอจะสรุปอาการอาการได้คร่าวๆก็คือ ตัวนี้น่าจะเร่งหลีไม่ได้นะครับผม เร่งหลีไม่ได้แล้วก็เก็บลมไม่อยู่เพราะว่าสามตัวนี้น้องแจ้งมาว่า น่าจะอยู่ได้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ปั๊มลมเข้าไปแล้ว ปัญหานี้ก็อย่างที่แจ้งนะครับผมว่าแก้ไม่ยากนะครับ ก็คือเช็คตามที่ผมบอกก็คือดูยางก่อนเป็นลำดับแรก ถ้ายางปกตินะครับผมก็ไปดูตัวเช็ควาล์วสองที่ส่วนใหญ่จะรั่วที่สองที่นี้นะครับผมวิธีการถอดก็ไม่ยากแต่มันต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับผมเครื่องมือพิเศษมันก็จะเป็นตัวนี้ นะครับผม อ่าตัวนี้ ก็จะเป็นตัวที่ถอดตัวเช็ควาล์วนะครับผม อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ถอดปั๊มอ่าออกมานะครับหัวก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับผม อืม นะครับ ก็จะใช้แค่สองอย่างนี้ในการถอดตะเกียงนะครับผมส่วนตัวอื่นก็จะมีประแจ อ่า ประแจก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็เลือกที่มันดีๆหน่อยนะ เพราะว่า เคยใช้ประแจแบบตัวถูกนะครับผม ประแจถูก เวลาเราเลื่อนเลื่อนให้มันเปิดปากอย่างนี้นะฮะ เวลาเราไขปุ๊บเนี่ยมันมันขยับลงอีกนิดนึงพอดีน็อตทองเหลือง กับเหล็กนะครับผมทองเหลืองก็จะไปก่อน เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำเป็น อ่า อ่าตัวประแจเลื่อนดีๆหน่อยตัวนี้ผมซื้อมาประมาณถ้าผมจำราคาไม่ผิดน่าจะประมาณหกร้อยกว่าบาทนะ เพื่อนๆบางคนบอกอุ้ยทำไมจะซื้อแพงขนาดนั้น แต่ลองดูได้ครับผมถ้าเป็นยี่ห้อที่แบบว่า อ่าปากเนี่ยมันมันค่อนข้างจะคมนะครับผมคมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าโดนแล้วบาดเลือดออกนะคมในที่นี้ก็คือมันสามารถที่จะไขนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวหัวน็อต ต่างๆเนี่ยที่เราไปจับเนี่ยมันไม่เสียนะครับผมไม่ไม่ผิดรูปเพราะนั้นก็สำหรับตะเกียงดวงแต่ละดวงเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ถ้าเราไปขันแล้วเกิดแบบน็อตมันบินมันเสียมันอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบว่า รู้สึกใจไม่ดีนะครับผมก็ลงทุนกับการซื้อเครื่องมือดีๆสักหน่อยนะครับผมมันก็จะทำให้ตะเกียงที่เราจะใช้งานเนี่ยมันสวยทนแล้วก็นานเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็ เจ้าของน่าจะ <laughs> วางโชว์นะครับผมก็ไม่ค่อยได้จุดนะครับผมแล้วก็พอจะเอามาจุดปุ๊บแล้วก็ จุดไม่ได้ซะละก็คือจุดแล้วมันไม่ไม่สมบูรณ์ซะละนะครับก็เลย เอามาดูนะครับผมนี่ยังมีฝุ่นอยู่ข้างในเลย เพราะน้องน้องอ้อกับน้องยีนเขาก็เอาไว้โชว์ที่ร้านนะมันก็จะเป็นเหมือน อ่าพ็อปนะครับผมอ่าอุปกรณ์ตกแต่งร้านมันก็ดูวินเทจดีนะมีตะเกียงเก่าแล้วก็ ไปวางอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ น่าจะเก็บสะสมแล้วก็เอาไว้โชว์ไว้ดูเล่นนะครับผม อ่าโอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวมาแนะนำ ว่า ตะเกียงเนี่ยที่เดี๋ยวผมจะทำคลิป ถอดออกมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับผมแล้วก็ภายในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่คลิปที่จะทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงขั้นถอดหลักล่างออกมาดูเนาะเพราะว่า ดูจากอาการเสียแล้วเนี่ยถ้าไม่จำเป็น ก็จะไม่ถอดหลักล่างนะครับผมต้องแบบว่าสุดจริงๆเลยคือแบบว่ามัน น้ำมันฉีดไม่ขึ้นจริงๆลมในถังไม่ออกมาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมาถอดหลักล่างดูแต่ถ้าไม่จำเป็นแล้วผมจะไม่ค่อยถอดหลักล่างเพราะว่ารุ่นใหม่ๆมันเป็นพลาสติกหมดแล้วแต่จะมีตัวกลางนี้นะครับผมเป็น สองร้อย เอ นะครับผมที่ ไอตัวหลักล่างเนี่ยมันจะเป็นโลหะอยู่นะครับผมส่วนสองตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกแหละ นะครับมันก็จะ ป้องกันปัญหาที่ว่าพอเกิดสนิมเขียวแล้วสนิมเขียวไปอุดรูน้ำมันนะครับผม มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับก็ตะเกียงใหม่ก็จะไม่ค่อยต้องดูแลเท่าไหร่แต่พอเป็นตะเกียงเก่าเนี่ยอาจจะต้อง ดูแลให้มากกว่านี้นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้อง เรื่องจุกจิกเยอะนะครับสำหรับตะเกียงเก่าส่วนตะเกียงใหม่ก็ชิวๆนะครับผมนานๆทีมันจะเสียหลักล่างสักทีเนี่ยคือเติมน้ำมันที่ สกปรกลงไปจริงๆมีฝุ่นเยอะมีคราบอ่าเขาเรียกอะไร ผงหรืออะไรเงี้ยที่มันผสมอยู่ในน้ำมันแล้วเราไม่ได้กรองออกนะครับผมเพื่อนๆหลายท่านก็ใช้เป็นกลวยที่ไม่ได้มีตัวกรองผมแนะนำก็จะเป็นกลวยที่มีตัวกรองอย่างเช่นพวกกลวยโคแมนนะราคามันอาจจะแพงหน่อยจริงๆสามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบนะถ้าจำราคาไม่ผิดแต่ มันช่วยได้ในการ ทำให้ถังมันไม่โสกปรกนะครับผมก็ยืดอายุการใช้งานอย่างสามตัวเนี้ยผมลองส่องดูแล้วข้างใน มันมี เหมือนสิ่งโสกปรกที่มันหลุดลงไป เป็นไปได้ที่ว่า เจ้าของเก่า นะครับผมที่น้องเขาไปซื้อมาต่อหรือน้องเขาเองนะครับผมอาจจะ เติมลงไปโดยที่ ที่ไม่ได้ไม่ได้ กรองก่อนนะครับผมไอ้พวกนี้มันก็จะไปอุดตันได้แต่ถ้าไปตามร้านนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะต้องเสียตังค่าล้างเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะราคาน่าจะสามร้อยหรือห้าร้อยจำจำไม่ได้นะครับผม ก็ต้องไปที่ร้านนะสามตัวมันก็พันห้าแล้วนะสมมุติถ้าตัวละห้าร้อยนะอันนี้ยังไม่รวมพวกอุปกรณ์นะแต่ถ้ามันไปติดข้างในแล้วมันไม่สามารถที่จะถอดอ่าล้างทำความสะอาดได้เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วตะเกียงพวกนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าค่อนข้างที่จะราคาแพงนะครับผมบางตัวอาจจะหาอะไหล่ไม่ได้แล้วก็จะยิ่งแพงขึ้นไปใหญ่หรือว่าอาจจะ ต้องวางเก็บอย่างเดียวไม่สามารถเอามาจุดได้อีกก็เป็นไปได้นะ เพราะว่านี่ก็เห็นมีหลายๆตัวเหมือนกันนะครับผมที่เป็นรุ่นแบบ เก่ากึกเลยนะครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ต้อง ดี ไอ วาย แล้วถ้าเป็นตะเกียงเก่าๆแล้วต้องมา ดี ไอ วาย เนี่ยใส่อุปกรณ์ของตัวนู้นตัวนี้เข้าไปเนี่ย หรือราคามันก็มันมันก็จะไม่ได้นะครับผมมันก็จะจะราคาจะตกนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะ อ่าเป็นงานเก่าเก็บนะครับ ผมไม่ได้เอามาจุดแล้ว ก็จะโชว์ไว้ในตู้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวใหม่ๆก็ เอามาจุดเล่นกันเท่านั้นเองนะครับผมแต่ สองร้อย เอ ตัวนี้ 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 สาม ตัวนี้ยังมีอะไรอยู่ในท้องตลาดนะครับผม ตัวนี้อาจจะแพงหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นตะเกียงเก่า ส่วนสองตัวนี้ก็ยังเป็นตะเกียงใหม่ก็ ค่อนข้างที่จะหาอะไรมากง่ายนะครับผมยังมีขายอยู่ นะครับ สั่งอะไรก็ไม่นาน เพราะว่าในไทยนี้ก็มีผู้ที่ นำ อะไหล่เข้ามาขาย แล้วก็มียังมีร้านที่เป็นร้านขายตะเกียงและรับซ่อมโดยเฉพาะนะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้รับซ่อมนะครับ ผมก็จะเป็นแบบว่าประมาณว่า เป็นคนชอบเล่นตะเกียง แล้วก็เลยเอามาศึกษาเอามาลองทำดูจน มีความ ชำนาญและเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะ บางทีอาจจะแบบว่าผมทำอย่างนี้มันอาจจะผิดก็ได้นะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเพื่อ เขาเรียกอะไรปรับปรุงให้มันดีขึ้น เพราะว่าจะได้ถนอมตัวตะเกียงเอาไว้นะครับผมแล้วถ้า ไม่ถูกต้องหรือว่าถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เอาไปทำเป็นตัวอย่าง เอาไปทำตามได้นะครับผมก็จะทำให้ ประหยัด งบในการที่จะนำตะเกียงไปซ่อม แล้วก็สามารถจะดูแลให้ตะเกียงเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะเอาวิธีการถอดล้าง ทีละตัวทีละตัวอย่างนี้นะ มาให้เพื่อนๆดูใน YouTube แล้วก็ Facegook นะครับผมก็อย่าลืมติดตามผมในช่องทางของ YouTube และ Facegook อ่า Etayo Studio นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ